สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊น้อยมาพร้อมกับรถ 4 ประตูมิตซูบิชิสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นปี 2016 นะคะคันนี้ที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะคันนี้ เรามาพร้อมกันแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้ช่วงนี้เจ๊น้อยจะสรรหารถเกียร์ออโต้เข้ามาเพื่อให้ FC ที่สอบถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าให้เจ๊น้อยหารถเกียร์ออโต้มาให้เจ๊น้อยจัดหามาให้แล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะกระจังหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็พิเศษวันนี้เป็นป้ายเจ๊น้อยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชมกันแบบนี้คันนี้ก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะคันนี้ก็จะสวยประมาณนี้นะคะ รถ4ประตูเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้เนาะเพราะว่าเปรียบเหมือนกับว่าเหมือนเรามีรถเก๋งด้วยรถกระบะด้วยอยู่ในคันเดียวกันนะคะ ก็จะอเนกประสงค์มาก คันนี้มาพร้อมกับแม็กแต่งแบบนี้เลยนะคะ แม็กแต่งที่แบบสภาพยังร่องรอยการใช้ร่องรอยถลอกนี่คือน้อยมากนะคะคันนี้แล้วก็ดอกยางเนี่ยก็ยังเหลือแบบเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูสเปคยางกันนิดนึง ยางคันนี้จะได้เป็นสเปค 265/75 R16 เป็นขอบ 16 นะคะ แต่ว่าดอกยางเหลือเยอะมากแล้วนะคะ แม็กก็สวยค่อนข้างสวยมากเลยนะคะคันนี้ บันไดข้างประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็อันนี้มันน่าจะหักหรือว่ามันมีมาแค่นี้นะ น่าจะหายไปนิดนึงนะตรงนี้เนาะ ตรงนี้หายไปนิดนึงนะคะ บันไดข้างประมาณนี้ แต่ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะคะ ประมาณนี้ อันนี้มาพร้อมกับ อันนี้เขาเรียกกันสาดนะ มีกันสาดมาให้ด้วยนะคะ กันสาดกันแมลง เดี๋ยวเราเปิดชมภายในกัน อันนี้มาพร้อมเบาะหนังแบบนี้
อันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับครับ อันนี้จะเป็นแบบปรับนะครับหมุนขึ้นลงได้นะ ขึ้นสูงต่ำได้นะเป็นแบบหมุนนะครับ ในส่วนของพรมนี่ครับเป็นพรมเดิมเลยครับมิตซูบิชิ เป็นพรมคู่ตัวเลยนะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะมี มัลติฟังก์ชันให้สองด้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของควบคุม เทปนะครับ อันนี้เป็นเทปคู่ตัวเลยเป็นเทปจอ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น cruise control นะครับ
มี cruise control ให้ด้วย
แล้ว อันนี้ก็จะมี เดี๋ยว กล้องถอยให้ด้วยนะครับ ดูเลขไมล์ก่อนเลยคันนี้วิ่งอยู่ที่ 127,931 กิโลนะครับ ไม่มีไฟ ผิดปกติขึ้นตรงไหนนะครับสมบูรณ์มากโอเค ก็เดี๋ยวดูเกียร์ถอย นี่ครับนี้มีกล้องถอยให้นะครับ เป็นเทปคู่ตัวใช้งานได้ปกติใช้เล่น บลูทูธได้นะครับ นี่ครับเล่นบลูทูธวิทยุแล้วก็ นี่ได้นะครับมา สัมผัสเร็ว เนี่ยฮะโอเคใช้งานได้ทัชสกรีนได้ปกตินะครับ ในส่วนของตัวปรับ ก็จะเป็นแบบ ดิจิตอลแล้วนะครับสามารถกด ปุ่มก็ได้เร่งเบาได้ปกตินะครับ อันนี้ลดอุณหภูมิใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็ปรับโหมด รองเท้า นี่นะครับได้ปกติสามารถออโต้ได้นะอันนี้ ในส่วนของไฟฉุกเฉินจะอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ซูจะอยู่ด้านล่างนะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ นะ เป็นเกียร์มันโนนได้นะครับตรงนี้ตอนนี้ นี่แล้วก็ เดี๋ยวดูด้านบนกันก่อนนี่นะครับด้านบน นี่นะ
มีที่โหนให้ด้วย
นี่ครับมีที่เกาะ
มีที่เกาะมา3ด้าน
นี่ครับด้านล่างด้านคนขับจะไม่มีนะ
บางแดดอันนี้มีกระจกให้
กระจก
นี่
ฝั่งนี้ฝั่งคนขับไม่มีนะครับ
มีเฉพาะข้างคนนั่งนะคะมีกระจกให้
นี่นะครับมีที่ใส่แว่นใช้งานได้ปกตินะครับ
ลองเทสซิไฟใช้ได้ไหม
นี่นะครับไฟ
ใช้ได้ปกตินะคะ
ใช้ได้ทุกดวงนะครับ ปิดไป ด้านบนนี่นะครับใช้ได้
ใช้ได้ปกติค่ะ เดี๋ยวอยากให้ช่างตาซูมมาให้เห็นภายในของรถคันนี้เริ่มตั้งแต่คอนโซลเลยนะคะเจ๊น้อยอยากให้เห็นความน่าใช้ของรถคันนี้ค่ะคือเขาดีไซน์มาได้ลงตัวแล้วค่อนข้างเรามาทำความสะอาดได้เอี่ยมสะอาดมากแล้วที่สำคัญคันนี้ได้เป็น full option ขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยเนี่ยนะคะคอนโซลเขาคอนโซลจะเป็นแบบนี้ตัดด้วยสองสีแบบนี้นะสีดำกับสีเทาแบบนี้ซึ่งมันก็ดูแบบส่วนโค้งส่วนเว้าคือมันดูแล้วลงตัวมากค่ะคือเจ๊น้อยอยากให้เห็นว่ามันน่าใช้จริงๆค่ะรถคันนี้แล้วได้เบาะที่เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะเบาะหนังแบบนี้ ที่ตรงกลางก็มีเป็นรูฉลุฉลุเป็นหนังลายในตัวนะคะแล้วก็เล่นโดยตะเข็บคู่แบบนี้คือค่อนข้างน่าใช้ค่ะเดี๋ยวเราซูมด้านหน้าภายในด้านหน้าทั้งหมดแล้วก็ไปดู ภายในด้านหลังนะคะให้เห็นความกว้างขวางของรถคันนี้ว่าทำไมเจ๊น้อยบอกว่ารถ4ประตูเนี่ยมันดีมากมันน่าใช้มันเหมือนกับคนมีรถ2คันในคันเดียวก็คือเหมือนมีรถเก๋งด้วยรถกระบะด้วยนอกจากจะนั่ง4คนสบายๆแล้วข้างหลังยังบรรทุกของได้อีกด้วยค่ะเดี๋ยวเราดูโดยรวม
โอเค
ก่อน
ก่อนที่เราจะไปดูด้านหลังเรามาดูเม็ดอาร์กันก่อนเลยแล้วกัน นี่นะครับเม็ดอาร์ นี่นะครับด้านหน้าขวานะ ขวาของขับเลย นี่ครับ นะเติมทุกเม็ดนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีสติกเกอร์เราเรียกว่าเป็นเทปสำหรับมิตซูบิชินะครับเป็นกระดาษนะ แล้วก็ตัว แรงดันลมยางนะครับ ด้านล่างนี่ครับไม่มีถลอกตรงไหนนะครับ นี่ไม่มี โอเคแล้วก็ตัวส่วนของ แผงประตูด้านขวานะครับไม่มีเจาะตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะครับของฟองน้ำข้างในก็จะนิ่มๆนะครับก็พักแขน นี่มาดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับเบาะด้านหลังนี่นะครับนี่นะ เบาะก็ยังสวยๆอยู่เลยนะ นี่เป็นเบาะคู่ตัวเลยนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็ พับลงได้นะครับ ตัวส่วนของแม่แรงแบบนี้เป็นแม่แรงเดิมเลยนะครับ แม่แรงคู่ตัวนะ นี่ก็ที่ขันยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านหลังนี้เลยนะ ที่ขันยางอะไหล่แล้วก็ที่ขันล้อยังไม่ได้แกะออกจากถุงเลยนะ นี่ ไหนก็เก็บสะอาดนะครับ เราจะเก็บของด้านหลังได้เลยนะ นี่ แล้วก็จะมีที่พักแขน นี่นะครับ พักแขนก็จะมีที่วางแก้วมาให้สองที่นะ นี่เราไม่ใช้แล้วก็เก็บไป ในส่วนของแผงประตูด้านหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยขีดข่วนตรงไหนนะ นี่ก็จะเป็นหนังหุ้มฟองน้ำอย่าง ดูไม่อาร์ค ด้านหลังกันมั่ง นี่ครับตรงนี้ เนี่ย กล้องไว้โฟกัสโอเคนี่ครับ ไม่กล้าเดิมเลยนะ ดึงดูไม่มีตัดเลยนะนี่ เก็บตรงสดเลย ดูด้านข้าง นะครับโอเค ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บของ หลังเบาะนะครับมีช่องเก็บของให้สองฝั่งเลย ของมือยังไม่คมเดิมเลยนะคมพูดตัว โอเค ตูปิดปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะมีกดปุ่มล็อกได้ตรงนี้นะครับ
สาธิตให้ดูเลยก็แล้วกัน
อ๋อมันจะปลดล็อกไหมถ้ามันเปิดประตูอยู่ฝั่งนู้นมันก็จะดังนะครับ
ประตูมันเปิดมันเปลี่ยนอยู่
ประตูมันเปิดอยู่นะครับนี่
เดี๋ยวเราลองไปปิดซิมันจะหายดังไหมเราทำให้ดูกันเลยดีกว่า
ตัวมือจับก็จะเป็นโครเมียมอย่างนี้เลยนะครับ นี่เราล็อกเพิ่มมากระจกก็จะพับเข้านะครับทั้งสองข้างเลย กระจกก็จะพับเข้าทั้งสองข้างเลย กดไปดูหัวนิดนึง นี่ครับ แล้วกดจากรีโมทก็ได้นะ กดจากรีโมทมันก็จะออกได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะกดนี่ก็ได้นะใช้งานได้ปกตินะครับ ออกได้กดได้ปกตินะ โอเค
อันนี้ก็เป็นความน่าใช้ของคันนี้อย่างที่เจ๊น้อยบอกว่าคันนี้มัน
นี่ละ
full option จริงๆนะคะ เป็นความน่าใช้ของเขาอำนวยความสะดวกสบายมากๆ และที่แบบที่เจ๊น้อยแบบชอบมากถูกใจมากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นี่ค่ะ ล้อแม็ก ยางซึ่งแบบเนี่ยแต่งมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ คือมันค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็สวยมากนะคะ แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วก็มันตัดกับสีขาว คือมันดูแล้วมันตัดมันลงตัวจริงๆค่ะคันนี้มันความน่าใช้จริงๆนะคะคันนี้อ่ะเราตามมาดูกันเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวช่างต้าพาชมเรื่อยๆเลยค่ะ
สำหรับไฟตัวนี้ก็ ผมก็จะขึ้นมานี่เลยนะ มันจะเป็นจุดของมิซูเราจะเป็นของมิซูตัวไฟก็จะเป็นหลอดนะครับ เป็นไฟหลอดนะโอเคสภาพไม่มีแตกหักตรงไหนนะครับ เรามาดูด้าน ซ้ายกันบ้าง นี่ด้านซ้าย โอเคสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่นะไม่มีแตกหักตรงไหนนะครับ ตัวนี้ส่วนของกล้องท้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมเลยนะไฟตรงที่3ไฟเบรกตรงที่3นะครับ มีสัญลักษณ์มิซูอย่างนี้เลย อันนี้เปิดง่ายปกตินะครับ ดูแม็กเลเนอร์ด้านใน สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยเจาะตรงไหนนะ ยังจะมีหูสำหรับรัดเชือกมาให้4ตัวนะ เห็นไหม ไม่มีเจาะตรงไหนมานะครับ
อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นแม็กไลเนอร์คู่ตัวมาเลยนะ
ใช่
Mitsubishi Motor มาแบบนี้เลย
แอบนี่ตรงนี้มีแอบไปเจาะรูตรงนี้นิดนึงนะ รูเดียวนะครับไม่รู้เจาะไปทำอะไรนะ
เดี๋ยวเราให้ดูกันชนท้ายนิดนึง อาจจะมีร่องรอยการใช้งานนะคะ เดี๋ยวซูมมาให้เห็นใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้เราก็ต้องแบบโปร่งใสกันเนาะให้ขอบคนที่ลูกค้ารับได้เลยนะคะ แต่อันนี้ไม่มีผลกับความแข็งแรงนะคะ เพียงแต่ว่า มันเป็นรถใช้แล้วนะคะ ก็ต้องมีร่องรอยบ้างเนาะ ช่างตาพาชมไปเรื่อยๆเลย
มาดูล้อด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็สภาพสมบูรณ์เลย หน้ายางใหญ่ๆใหญ่มากเลยนะ นี่เป็น275เลยนะครับ75จะสูงมาก หน้ายางไม่ได้นิ่ม นี่นะครับภายใน ก็ไม่มีผุตรงไหนนะครับ โอเคนะเราลองเปิดดูด้านหลังกันก่อน ล็อกอยู่
เดี๋ยวลองสาธิตรู้สึกก็จะมีปุ่มแบบนั้นทั้งสองด้านนะสาธิตให้ลูกให้
ใช่
FC เราดูเลย
ตอนนี้ก็ ใช้ได้ปกติเลยครับ
ใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
มาดูแผงประตูก่อนเลยแผงประตูก็สภาพสมบูรณ์นะครับ นี่นะไม่มีรอยเจาะตรงไหนนะ ไม่มีรอยเจาะไม่มีรอยถลอกนะ นี่เอี่ยมมากเลยนะ แผงกดยังไม่มีรอยถลอกเลยนะ เดี๋ยวดูไปอาร์กันก่อนเลย อาร์ก็จะเดิมๆเลยนะ นี่ครับ เดิมครบทุกเม็ดนะครับ สภาพเบาะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยขาดตรงไหนนะ ในส่วนของเบาะด้านล่างนี้จะยกขึ้นไม่ได้นะครับจะยกได้แค่ด้านหลังอย่างเดียวนะตรงนี้ แต่ด้านหลังก็กว้างแล้วแหละ เบลโตก็ง่ายครับ เป็นง่าย ปิดเบาก็สนิทแหละ ดูแผงประตูฝั่งนี้นะครับ ภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอย นี่นะ ไม่มีรอยขาดตรงไหนนะครับ ดูเบาะด้านซ้ายกันบ้าง เบาะด้านซ้ายก็สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ดูแกะข้างใน นี่เป็นแผ่น ป้ายวงกลมนะ มันลอกยังไม่ได้ปิดไว้ ได้ครับโซนด้านบน ก็จะภาพสวยงามเลยนะ ทางนี้ข้างใน มีที่วางโทรศัพท์ให้นะครับ โอเค อ๋อลืม แหมจะลืมไปละดูเม็ดอาร์ค นี่ครับเม็ดอาร์ค ด้านหน้าซ้ายก็เดิมเหมือนกันทุกด้านนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักชนลึกมานะ นี่เลย เราดูอีกหน่อย แต่สุดมันจะถ่ายยากนะ โอเค ประตูปิดง่ายปกตินะครับ อันนี้ด้านล่าง ก็จะพ่นแบบกันลื่นมานะ อาจจะต่างๆนะ นี่ดูล้อด้านซ้ายกันบ้าง ล้อด้านซ้ายก็สภาพสมบูรณ์นะครับหน้าซ้าย แต่ยางก็ยังเหลือเยอะนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในฝากระโปรงกันบ้าง นะ นี่ก็จะเป็นเครื่อง 2.4 นะครับท่อเดิม สภาพไม่มีน้ำมันรั่วซึมตรงไหนนะ อันนี้มี ABS นะครับ ABS อยู่ตรงนี้นะ เทอร์โบไม่มีน้ำมันรั่วซึมตรงไหนนะครับ โอเคภายในนะไม่มีน้ำมันรั่วซึมตรงไหนนะ โอเคเดี๋ยวเราติดเครื่องให้ดูกันดีกว่า ระหว่างรอแล้วก็จะดู นี่นะครับ กระโปรงด้านบน สภาพสมบูรณ์นะครับ ใส่กับความร้อน ไม่มีรอยขาดตรงไหนนะ โอเค เครื่องติดง่ายปกตินะครับ ปิดปุ๊บแอร์ทำงานเลยฮะ เครื่องไม่สั่นนะครับเครื่องปกติเลย เรามาดูนี่นะครับ ไม่มีควันไหลออกมานะ ท่อนี้ยังไม่มีรอยถอดนะ สภาพสมบูรณ์ อันนี้จะเป็นท่อEGR นะ มันจะไม่มีพ่นสิ่งมานะครับเพราะจะเป็นท่อที่มีความร้อนนะ สภาพสมบูรณ์นะครับ เราเปิดติดเครื่องก็จะมีไฟ daylight ขึ้นทั้งสองข้างเลยนะครับ ติดครบทุกดวงนะครับขึ้นทั้งสองข้างเลย เดินเดิมเนี่ยปกติ โอเคครับ โอเค เครื่องก็ไม่เครื่องไม่สั่นนะเครื่องปกติเลย ฝากระโปรงปิดง่ายปกตินะครับ
ปกติ เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากเราพาชม เจ๊น้อยกับช่างตะพาชมรถคันนี้แล้วนะคะเราก็จะพยายามรีวิวให้ละเอียดเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ชมรถกันเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ สำหรับร้านของเราสมวยรถมือสองอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ จะมี2สาขานะคะ เจ๊น้อยจะอยู่ที่สาขาอำเภอชุมแสงนะคะ อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์เหมือนกัน แต่สำหรับเฮียหมวยก็จะอยู่สาขาอำเภอไพศาลี ซึ่งทั้งสองสาขานี้อยู่จังหวัดนครสวรรค์ทั้งคู่นะคะ และที่สำคัญร้านของเรานะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่รับชมคลิปของเราแล้ว เสร็จแล้วอยากจะมาดูรถ รบกวนแจ้งมาก่อนล่วงหน้านิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการชมรถของเรา เพราะว่าเนื่องจากความมีสองสาขาของเราเนี่ย บางครั้งถ้ามีลูกค้าจะดูรถเนี่ย เราก็จะโยกรถมาไว้รอลูกค้านะคะ การที่เจ๊น้อยให้ลูกค้าโทรแจ้งมาก่อน เพื่อที่เจ๊น้อยจะได้รู้ความประสงค์ของลูกค้าว่าสะดวกจะมาดูสาขาไหน เพื่อที่เจ๊น้อยจะได้โยกรถมาไว้รอลูกค้านะคะ จะได้ชมรถได้ตามที่ใจต้องการนะคะ อันนี้เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เพราะที่ผ่านมาที่เจ๊น้อยต้องพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีเหตุการณ์ที่ลูกค้ามาแล้วคือรถมาสาขาชุมแสงแต่รถค่ะจอดอยู่สาขาไพศาลีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพลาดการชมรถกัน เพราะว่าทั้งสองสาขาแล้วเนี่ยใช้เวลาไปกลับเนี่ย2 ชั่วโมงกว่าเลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างไกลพอสมควรค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดต่อกันเรื่องรถเลยดีกว่าสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Triton ปี 2016 เป็น 4 ประตูตัวยกสูงนะคะคันนี้ซึ่งเป็นสีขาวแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะคันนี้ สำหรับใครที่มองหารถเกียร์ออโต้ขับสนุกขับง่ายนะคะเจ๊น้อยแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะคะคันนี้เจ๊น้อยเปิดราคาที่ 399,000 บาทค่ะเป็นราคาที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนได้รถเก๋งด้วยได้รถกระบะด้วยคันนี้คิดได้ฟังได้นะคะ ถ้าใครคิดได้ฟังได้รีบโทรหาเจ๊น้อยเลยนะคะ ที่เบอร์ 7854949 นะคะ และไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ ก็สามารถซื้อรถกับเจ๊น้อยได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดเจ๊น้อยมีเล่มพร้อมโอน เจ๊น้อยบริการโอนให้เบ็ดเสร็จเลยนะคะ ถ้าลูกค้าขอสินเชื่อ เจ๊น้อยก็มีสินเชื่อหลากหลายสำหรับเพื่อเตรียมไว้รอรับลูกค้านะคะ ขอเพียงแค่คุณโทรมา คุณได้รถไปใช้อย่างแน่นอน เพราะเจ๊น้อยมีบริการเซ็นสัญญาทั่วประเทศ และมีบริการส่งรถฟรีถึงบ้านกันไปเลยค่ะ ถ้าใครสนใจคิดได้ง่ายไหมคะ ส่งเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศ ส่งรถฟรีโอ้โหมันคิดได้นะคะคันนี้อ่ะถ้าใครสนใจรีบโทรเลยค่ะ เดี๋ยวบอกเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะได้แบบจำให้แม่นจำให้ขึ้นใจค่ะ ที่เบอร์ 0817854949 เป็นเบอร์โทรเจ๊น้อยติดต่อตรงได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เจ๊น้อยรออยู่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ